สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมรถจากจีนนะครับ รถยี่ห้อ Haval นะครับ H หก หรือ H หก นะครับ เป็นรถไฮบริด Ultra จากประเทศจีนเพิ่งมาส่งใหม่ๆเมื่อเช้านี้นะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วโหสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม Haval ดู ยางล้อใหญ่ๆเลยนะครับ ยางขนาด อาร์ สิบเก้า นะครับ สองสองห้าทับ ห้าห้า โอ้โห นะครับสวยงามมากเลยนะครับรถจากจีน Haval นะครับ H หก หรือ H หก นะครับ Hybrid Ultra นะครับนี่ด้านหลัง Haval สวยงามมากเลยนะครับ ป้ายแดงเพิ่งมาใหม่ส่งเมื่อเช้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ด้านในนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ดูประตูเปิดก่อนนะครับ นี่ครับเวลาเราจะเปิดนะกุญแจมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็เปิด โอ้โหนี่ พับ เก็บเลย อันนี้เปิดได้อุ้ยเอาอันนี้ปิด เอาอันนี้เปิด แต่ดูกระจกนะครับกระจก มองข้างก็จะมีสัญลักษณ์ อันนี้สัญลักษณ์ นี่ครับก็จะมีบอกไว้นะครับว่าถ้ามีรถมาอยู่ด้านข้างก็จะมีสัญญาณเตือนไว้นะครับ อ่าอันนี้ ประตูล็อกนะครับ ล็อกก็พับเก็บกระจกมองข้างด้วยเวลาเราจะเปิด เราก็กดแตะ อ้าว ปลดแล้วดึง อ่าปลดล็อก ปลดล็อกนะครับ ด้านในโอ้โหอุปกรณ์ นี่ครับคอนโซล จอโอ้จอขนาดกว้าง แบบ จอแบน ขนาดกว้างนะครับตรงนี้ยาวหน่อย ครับดู อ่าเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับดูพวงมาลัย โอ้สวยงามมากเลยภายใน นี่ครับ ตรงคอนโซล ที่ออกแบบมาแบบ อ่าเป็น แบบทันสมัยเลยนะครับด้านใน นี่ยังใหม่ๆอยู่นะครับเบาะด้านใน นะครับเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมชม ไปก่อนนะครับส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เพิ่งได้มาใหม่ๆเดี๋ยวจะต้องไปศึกษารายละเอียดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชม อีกครั้งหนึ่งนี่ครับนี่ เป็นช่องแอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับสองพอร์ตให้เราได้ชาร์จแบต โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ กระโปรงหลังก็ใช้ไฟฟ้านะครับเปิดกดปุ๊บก็เป็นระบบไฟฟ้า เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ไฟฟ้าเลยนะครับทั้งหมดรุ่นท็อป นี่ครับเวลาปิดนะครับกดสวิตช์นี้ปุ๊บ อ่ามันจะปิดเองอัตโนมัตินะครับ อืม ล็อกปุ๊บ นี่ครับล้อนะครับเป็นเบรกดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ
อ่า
ครับแอร์แบ็กนี่มีหกตัวเลยนะครับ หนึ่ง สองด้านหน้า สาม สี่ข้าง
แล้วก็หลัง
ห้า หกแล้วก็หลังนะครับหกตัวว่างั้นแอร์แบ็กแอร์แบ็กมีหกตัว
เก้าหนึ่งเก้าห้าแต่ตอนนี้
เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ห้องเครื่องนะครับ นี่ครับห้องเครื่องโอ้โห เขาเก็บรายละเอียดอย่างดีมากเลยนะครับ จะเห็นว่า ที่ เราจะไม่เห็นเป็น เครื่องยนต์เป็นสายพวก น้ำมันนะครับเขาเก็บไว้ดูแบบโอ้โหเรียบร้อยมากเลยนะครับ มีฝาปิด ไว้อย่างดีเลยนะครับเราก็จะเห็นแบบ เป็นความสวยงามเรียบร้อยนะครับสำหรับห้องเครื่อง ของ Haval H หก นี่นะครับ
ไฮบริดอัลตร้า
Hybrid Ultra เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซีซี นะครับ โอ้โห นี่ครับห้องเครื่องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ้าวแบตเตอรี่
แบต แบตแบตเตอรี่รถยนต์อยู่ด้านหลัง
แบตเตอรี่รถยนต์อยู่ด้านหลังนะครับ โอ้โหด้านหลังและอันนี้อะไรเนี่ย โอ้อันนี้เป็น
ไฮบริด
ไฮบริด
แบตเตอรี่ไฮบริด
อ๋อแบตเตอรี่ไฮบริดนะ นี่ครับอยู่ด้านหลังอย่างนี้เลยเก็บ ไว้เรียบร้อย น่าใช้งานมากเลยนะครับ
นี่ มีชุดปะยาง
อืม ในราคา นี่ครับรุ่นท็อปในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนด้านในของคอนโซลนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ท เครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เหยียบเบรกสตาร์ท
ติดแล้วเล่นดีแล้ว
อ้าวนี่ติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
อุ้ย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเงียบกริบเลยนี่ไฮบริดใช้ระบบไฟฟ้าสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ เครื่องยนต์ทำงานเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นจอ อ่า นี่ navigator นะนี่จอ navigator อันนี้กดอะไรนี่แอร์เหรอ กดแอร์
กดแอร์ตัวนั้นเหรอ
on นี่แอร์ทำงาน แล้วปรับอุณหภูมิความเย็น โอ้อันนี้ฟังก์ชันลูกเล่นเยอะแยะเลยนะครับ
ฟังก์ชัน
ตั้งค่ารถยนต์มัลติมีเดียในท้องถิ่น ฟังเพลงวิทยุนั่นแหละมัลติมีเดียไหมมัลติมีเดียออนไลน์ ศูนย์ข้อมูลส่วนบุคคลตั้งค่าระบบสื่อสารอะไรโทรศัพท์ โอ้มีลูกเล่นหลายแบบเลย
ช่วยมองช่วยเบรก
อืม
ช่วยเบรกโงกลับ
งงครับ อันนี้อะไรแฟน เพิ่มนอ กระจาย พ่นออก อันนี้อะไรนะระบบ แรงที่พวงมาลัย
สวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
โอ้โหตอบได้
เปิดซันรูฟให้หน่อยครับ
โอ้
ขอโทษค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
โอ้
เปิดซันรูฟ
ไม่
รับทราบค่ะ
เว้ย
กำลังเปิด
แต่รูปเปิดแล้วโอ้ โอ้โห มีระบบใช้เสียงพูด ตอบโต้กันได้เลยนะครับเนี่ย เสียงใครก็ได้มาพูด
สวัสดี Haval
สวัสดีค่ะ
ปิดซันรูฟ
โอเคค่ะ
โอ
ฉันจะปิ้ดรู้ ดูเหมือนว่าโทรศัพท์ของคุณยังไม่ได้เชื่อม
โอเคปิดซ้ำ
ด้วย
ต่อให้เรียบร้อยค่ะ
ไอ้
โอ้โหสุดยอด
ลูกเล่น
ไฮเทคเทคโนโลยีของจีน
ก็ยังเล่นไม่เป็นสวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดกระจกทุกบาน
โอเค
โอ้ ปึ๊บพร้อมกันทั้งสี่บานเลย
ถ้าสั่งรถสั่งด้วยเสียงสวัสดี
โอ้
Haval
สวัสดี Haval ต้องสวัสดีก่อนใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่สวัสดีเขาจะไม่ทำงานเหรอ
อืมเขาจะล็อกไว้ไง
ไม่มันมันเป็นชื่อคำสั่งมันเขียนอย่างนั้น
อ๋อที่คำสั่งต้องสวัสดีก่อน
เอาละ ให้มัน
แต่มันเปลี่ยนชื่อได้
ให้มันให้มันปิดด้วยทีนี้
สวัสดี Haval ให้ปิด กระจกทั้งสี่บาน
มั่วแล้ว
<laughs> ไม่ได้เหรอต้องต้องสั่งแบบไหน
เอาใหม่เอา กดกดเอ่อรูปบ้าน
สั่งไหม
กดกดรูปบ้านก่อน
เอาพูดไหม
สั่งไหม
แล้วพูดสวัสดี Haval
สั่ง สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ปิดกระจก
ทุกหน้า
ทุกด้าน
กำลังปิดบริเวณคนขับ
โอ้บริเวณคนขับก่อน
พูดไม่ทัน
พูดไม่ทันไง
สวัสดี Haval
สวัสดีค่ะ
ปิดประตูทุกบาน
กำลังปิดทุกบริเวณ
อ้าวพูดปิดพูดปิดประตูแต่ว่ากระจกขึ้นก็ใช้ได้ โอ้โห นี่
สวัสดี Haval
สวัสดีค่ะ
เปิดม่าน
ที่บัญญัติเปิดแล้ว
เปิดม่าน ม่านอยู่ไหนอะ
อ๋อ เปิดแล้ว ก็ให้ปิดสลูปนี่เนี่ยมันจะมีม่าน
ฮะ
กับสลูปต่างหากนะม่านต่างหากสลูปต่างหาก
อ๋ออ๋อ มันจะมีม่านอีกเหรอม่านกับสำรุด
อืมก็ตัวปิดไง
โอ้โหสุดยอดเลย Haval Haval
สวัสดี
สวัสดี Haval
ฉันฟังอยู่
โอ้ ทำอะไรได้มั่งเอา
ได้ค่ะยกเลิกแล้ว
โอ้โห Haval โอ้สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้วใช้ระบบไฮบริดนะครับ อ่า อันนี้ระบบพวงมาลัยก็มีฟังก์ชันให้ทำเยอะแยะไปหมด ตอนนี้ ผม ให้ท่านผู้ชมได้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปศึกษาให้ดีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวรายละเอียดทุกอย่างให้ชมอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่ารถ Haval H หก คันนี้นะครับ รุ่นไฮบริด ตอนนี้ ติดด้วยน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี้ เดี๋ยว ศึกษาก่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมารีวิวให้ชมนะครับ ตอนนี้ให้ดูเป็นเบื้องต้นถือว่าสุดยอด ยนตกรรมของรถรถจีนนะครับ Haval H หก
บอกให้มันปิดม่านก่อน
Haval
ไม่ต้อง
สวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ปิดม่าน
ได้ค่ะ
โอ
อ้าว
้
นี่ไงปิดม่านเนี่ยเออเป็นม่านนะเนี่ย ก็คือ จะปิดเพื่อจะไม่เอาแสง สว่างด้านนอกแล้วนะครับ ปิดม่าน Haval
สวัสดี Haval
สวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ดับเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์
ขอโทษค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
อ้าว <laughs> ดับไม่ได้ อันนี้เราต้องดับเองใช่ไหม อันนี้แอร์เดี๋ยวปิดแอร์ตรงไหน ปิดตรงนี้
เดียว
บอกปิด
อีกครั้งค่ะ คุณสามารถพูดคำ
สวัสดี Haval สวัสดี Haval
ฉันฟังอยู่
ปิดแอร์
รับทราบค่ะ
โอ้ยสุดยอด
กำลังปิดแอร์
โอ้ย ไม่ต้องปิดเองนะพูดแล้วก็ได้ สวัสดี Haval
เปิดแอร์
สวัสดีค่ะ
เปิดแอร์ เปิดแอร์ อ้าวงงตอนนี้งง <laughs> Haval งง
ขอโทษค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
โอ้ โอ้งงสวัสดี Haval
อีกครั้งค่ะ คุณ
ปิดเปิดเปิดแอร์ งง Haval สวัสดี Haval
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดแอร์ เปิดแอร์
ขอโทษค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
อ้าวงงสวัสดี Haval เปิดแอร์
ขออภัยค่ะ ฉันกำลังเรียนรู้อยู่
โอเค
เปิดแอร์ได้ด้วยเหรอ ไม่เคยลอง
ไม่รู้
สวัสดี Haval
โอเค เอา
ค่ะฉันฟังอยู่
เปิดแอร์
ได้ค่ะ ยกเลิกแล้ว
เอา
เสียงมัน เสียงมันเข้ากันอะ
เออ อ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรถใหม่ของใหม่ เดี๋ยวเราไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับที่ติดตามรับชม